มาเรื่องเลยนะครับรัฐบาลจีนฟันไม่เลี้ยงนะเรียกว่าไม่อุ้มอสังหาอีกแล้วนะครับปล่อยให้ล้มละลายไปเลย ไอ เอ็ม เอฟ ออกมาเตือนว่าถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ย จี ดี พี จีนจะถูกกดดันโตค่อนข้างยากครับสิ่งที่จีนทำเนี่ยรับมืออสังหาวิกฤตแบบนี้ต่างจากอเมริการรับมือในปี สองพันแปด อย่างไรเดี๋ยวคลิปนี้เล่าให้ฟังครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัดลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ มั่งคั่งด้วยอสังหาโดยใช้ระบบการเงินฉบับคนที่ไม่ชอบเสี่ยงนะฮะนี่คือสัมมนาที่ดีที่สุดของผมนะครับการันตีด้วยผู้เรียนเนี่ยนับพันคนเลยทีเดียวนะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ
สวัสดีเพื่อนคนนะครับผมคิมครับผมนักทุนอสังหาริมทรัพย์นะครับแล้วก็เจ้าของหนังสือที่ชื่อว่าเคล็ดลับอสังหาที่คนรวยไม่เคยบอกคุณนะคุณอยู่กับช่อง Property Expert Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องอสังหาริมทรัพย์ถ้าคุณรักอสังหาเนี่ยเราคือเพื่อนกันนะครับในคลิปนี้ชวนคุยเรื่องของแนวทางการปฏิบัตินะฮะกับปัญหาวิกฤตอสังหาของทางจีนครับซึ่งหลายคนก็รู้ปัญหาเรื่องนี้ของจีนกันดีอยู่แล้วนะครับที่แบบมีมาหลายปีก่อนนะโดยจุดเริ่มต้นใหญ่ๆก็คือปัญหาของ Evergrande Group นะครับที่มีหนี้เสียมหาศาลเป็นหลักแสนล้านก่อนหน้านี้เนี่ยข่าวก็มีความยึกยื้อยักยันนะครับว่าจะช่วยไหมจะอุ้มไหมจะอัดฉีดไหมจะอะไรยังไงนะครับแต่ล่าสุดเนี่ยออกมาบอกแล้วนะฮะทางรัฐบาลจีนนะครับบอกว่าตอนนี้เนี่ยอสังหาเจ้าไหนนะที่ไปไม่รอดก็ต้องปล่อยให้ล้มละลายไปนะครับก็มีการชัดเจนว่าจีนเนี่ยจะไม่ช่วยอุ้มนั่นเองนะฮะอย่างที่อเมริกาเคยอุ้มในปี สองพันแปด ครับอย่างที่คนรู้กันนะครับว่าจีนเองเนี่ยนะฮะเกิดปัญหาเรื่องการขาดสภาพคล่องนะอสังหาอสังหาเนี่ยเรียกว่าขาดมือนะครับก็ทำให้ธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องเนี่ยชักชันไปตามๆกันเพราะว่าอสังหามันเป็นจุดเริ่มต้นของทุกอย่างอิฐหินปูนทรายเหล็กการจ้างงานนะครับเฟอร์นิเจอร์ supply chain อสังหาเนี่ยมันค่อนข้างกว้างใหญ่มากนะฮะอีกทั้งเนี่ยรวมไปถึงภาคธนาคารภาคการเงินอีกด้วยนะครับอย่างเช่นในอดีตที่เกิดปัญหาวิกฤตอสังหาเนี่ยหลายที่นะก็มีการล้มของแบงก์ตามไปครับการที่มันพัวพันแบบนี้เนี่ยรวมถึงมันเป็นเงินของประชาชนด้วยนะครับทางรัฐบาลหลายๆประเทศก็จะทำการอุ้มนะอัดฉีดช่วยเหลือนะครับก็เรียกว่า too big to fail นะฮะแต่มาวันนี้เนี่ยจีนเนี่ยค่อนข้างมาแปลกครับบอกว่าจะไม่อุ้มนะฮะแถมทำการโจมตีบริษัทผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ด้วยนะครับว่าใครที่ทำผลกระทบด้านลบต่อประชาชนก็ต้องรับกรรมไปครับซึ่งคุณหนีหงนะครับก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการเคหะของจีนนะครับเขาบอกเลยว่าสำหรับบริษัทอสังหาที่หมดตัวแล้วก็ไร้ความสามารถในการดำเนินงานนะครับจะต้องยื่นล้มละลายนะหรือปรับโครงสร้างหนี้ตามกฎหมายนั่นเองครับรวมถึงจะถูกตรวจสอบถูกทำโทษตามกฎหมายกำหนดอย่างเด็ดขาดด้วยนะครับและบอกเลยว่าพวกเขาเนี่ยต้องจ่ายตามราคาที่เหมาะสมครับก็เรียกว่าฟันไม่เลี้ยงนะครับเรียกว่านี่คือศัตรูของประชาชนเลยก็ว่าได้ครับไหนจะเป็นอย่างนั้นนะฮะคือต้องบอกว่าอสังหาริมทรัพย์นะครับเป็นภาคอุตสาหกรรมที่ค่อนข้างใหญ่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศเลยนะครับและบอกเลยว่าการเติบโตของทาง Evergrande Group เนี่ยหรือหลายๆเจ้าเนี่ยเช่น Country Garden อะไรแบบนี้เนี่ยนะครับก็มาจากทางการผลักดันของทางรัฐบาลด้วยเพราะรัฐบาลเนี่ยอยากจะให้คนเรามีบ้านนะครับแต่พอมาถึงวันนี้นี่นะครับพอ ฟองสบู่เนี่ยมันแตกลงไปนะบริษัทอสังหาเหล่านี้เนี่ยก็ดูเหมือนจะกลายเป็นแพะซะแล้วนะครับเอเวอร์แกรนด์เนี่ยก็โดนฉะแหลกนะฮะโดนศาลฮ่องกงสั่งเลิกกิจการ แล้วเจ้าของเอเวอร์แกรนด์นะครับยังโดนเชือดนะฮะแล้วก็ตั้งข้อหาฉ้อโกงนะครับเม็ดเงินสูงถึง สองจุดแปด ล้านล้านบาทเลยทีเดียว ก็เรียกว่าจะเป็นอภิมหาเศรษฐีจีนดีๆเนี่ยครับภายในค่ำคืนกลายเป็นผู้ต้องหาไปแล้วโดนคดีฉ้อโกงเนี่ยคือแรงมากๆเลยนะครับเพราะว่าบริษัทเขาเนี่ยแจ้งรายได้เกินจริงไป เจ็ดจุดแปด หมื่นล้านดอลลาร์เลยนะฮะก็เรียกว่าชีวิตพลิกผันพอสมควรครับแต่คำถามคือว่าไม่ว่าจะเลือกทางไหนเนี่ยมันก็เจ็บปวดกันทั้งนั้นนะครับการที่ปล่อยให้อสังหาล้มอาจจะเป็นโดมิโนลุกลามไปมิติอื่นๆหรือเปล่าทำให้จีนเนี่ยเศรษฐกิจจีนจะเติบโตได้ช้าหรือไม่นะครับซึ่งปัจจุบันเองเนี่ยก็ถูกความท้าทายหลายลูกก็เรียกว่ายังไม่ฟื้นเลยถ้าโดนตรงนี้ออกไปอีกทีนึงเนี่ยจะไหวไหมนะครับแล้วก็ล่าสุดครับทาง ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยนะฮะก็ออกมาเตือนเลยนะว่า demand การซื้อบ้านนะครับจะหดตัวไปกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในทศวรรษต่อไปต่อจากนี้เลยนะครับนอกจากนั้นเนี่ยก็มองว่าการที่จีนตัดสินใจเลือกแบบนี้นี่ครับทำให้เศรษฐกิจของจีนเนี่ยค่อนข้างโตได้ช้าถูกกดดันอย่างหนักต่อไปฟื้นยากครับต้องยอมรับว่าอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมันเป็นตัวที่มี multiplier เยอะนะครับเพราะว่าคนก็ leverage กันใช่ไหมฮะ leverage ตั้งแต่ตอนสร้างแบงก์ก็จะปล่อยกู้นะครับคนก็มากู้ซื้อบ้านเงินมันก็สะพัดเงินมันก็หมุนเศรษฐกิจเนี่ยมันก็เลยเติบโตแต่พอ sector นี้หายไปเนี่ยนะครับเงียบๆเนี่ยคนยังขาดความมั่นใจเนี่ยแหมจะกลับมาก็ค่อนข้างยากแต่อย่างไรก็ตามนะครับเห็นได้ชัดว่าแนวทางของทาง ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยกับแนวทางของทางรัฐบาลจีนเนี่ยแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยก็ว่าได้นะครับ ไอ เอ็ม เอฟ บอกว่าถ้าไม่ทำเศรษฐกิจแย่นะเว้ยจีนบอกไม่เอาก็จะปล่อยให้ล้มอย่างนี้แหละลงโทษคนที่มันแบบทำให้ประชาชนมันเจ็บช้ำอะไรประมาณนี้นะฮะหากพูดถึงแนวทางการบริหารทางการเมืองนี้นะครับก็ต้องยอมรับว่าสองชาตินี้อเมริกากับจีนเนี่ยก็แนวคิดคนละแบบกันนะนั่นคือเสรีทุนนิยมจีนก็คือคอมมิวนิสต์ก็ต้องดูแลประชาชนเป็นหลักนะฮะกล่าวคือทุนนิยมก็ต้องดูแลพวกธุรกิจพวกนายทุนถูกไหมฮะก็จึงออกมาแบบในนามของปี สองพันแปด ครับที่เกิดวิกฤตซับไพรม์ต้องบอกก่อนวิกฤตซับไพรม์เป็นวิกฤตอสังหาริมทรัพย์ขนาดใหญ่ที่เกิดขึ้นในอเมริกานะครับสินเชื่อเนี่ยเติบโตเป็นอย่างมากนะครับเกิดฟองสบู่ในอสังหาริมทรัพย์รวมถึงเนี่ยมีเครื่องมือทางการเงินที่ค่อนข้างซับซ้อนนะครับอย่างเช่น เอ็ม บี เอส ซี ดี โอ ซี ดี เอส ทำให้การ leverage ในตลาดเนี่ยมันสูงขึ้นไปมากๆอีกทางตอนนั้นเนี่ยยังค่อนข้างใหม่เนี่ยยังขาดกฎระเบียบในการควบคุมและพอฟองสบู่อันนี้เนี่ยมันพังล้มลงไปนะครับก็ทำให้เกิดสถาบันการเงินจำนวนมากเนี่ยล้มละลายไปตามๆกันเช่นตัว Bear Stearns ครับสุดท้ายก็เสร็จ เจ พี Morgan Chase มา take over ไปนั่นเองแล้วก็ตามมาด้วยแบงก์ Lehman Brothers นะครับที่ก็ล้มละลายกันไปตามๆกันนะซึ่งสุดท้ายของวิกฤตเนี่ยนะครับทางอเมริกาเนี่ยทำการพิมพ์เงินอัดฉีดอุ้มหนี้นะครับเพื่อพยุงไม่ให้ระบบการเงินทั้งหมดเนี่ยมันล้มละลายนะครับหรือเป็นคำพูดที่เรียกว่า too big to fail นั่นเองนะก็เป็นเหตุการณ์ moral hazard นะครับที่หลายคนเนี่ยก็มีวิพากษ์วิจารณ์ว่าเอ้านี่มันอุ้มนายทุนหรือเปล่าคนทำไม่ดีก็ต้องเจ๊งก็ต้องล้มลงไปสิเวลากำไรนี่ไม่ต้องแบ่งนะแต่เวลาเจ๊งนี่นะครับแหมเอารัฐบาลมาช่วยอุ้มมาช่วยหันนี่มันก็ไม่แฟร์หรือเปล่าครับพอพิมพ์เงินมาเป็นหนี้มาเนี่ยนะครับคนที่รับผิดชอบเนี่ยก็คือประชาชนโดยรวมผู้เสียภาษีนั่นเองนะสุดท้ายครับค่าเงินก็อ่อนค่าแต่อีกมุมนึงเนี่ยก็คือการทำแบบนี้เพื่อไม่ให้วิกฤตนะครับความเสียหายมันกระจายลงไปในวงกว้างขึ้นนั่นเองถ้าระบบการเงินเสียเศรษฐกิจอาจจะเสียไปครั้งใหญ่นะครับก็เลยเป็นคำถามที่เกิด question จนถึงทุกวันนี้นะครับแต่พูดถึงวิกฤตที่เกิดขึ้นในจีนนี่นะครับยังไม่ได้เหมือนกับทางปี สองพันแปด อะไรขนาดนั้นนะฮะเป็นวิกฤตที่เกิดขึ้นในการกู้อสังหานะครับก็คือมี demand ที่มากนั่นแหละนะการเติบโตของตัวเมืองของจีนนะครับโครงสร้างพื้นฐานที่เติบโตอย่างรวดเร็วอสังหาที่แบบว่าเร่งสร้างนะครับจนสุดท้ายเนี่ยมันเอ่อเกิดเป็นบ้านร้างเป็นฟองสบู่นะครับแต่ไม่มีเรื่องของตัวเครื่องมือทางการเงินเช่น เอ็ม บี เอส ซี ดี โอ ซี ดี เอส อะไรเหมือนกับอเมริกานะและสิ่งที่ต่างกันนี่คือว่ารัฐบาลจีนเนี่ยทำการที่จะเบรกฟองสบู่อันนี้เองนะครับไม่ใช่ถูกบังคับให้แตกเหมือนอเมริกาอเมริกาเนี่ยก็คือมันฟูฟูฟูแล้วก็ไม่มีใครเบรกสุดท้ายมันแตกเนี่ยความเสี่ยงเนี่ยมันก็เลยกระจายออกไปในทุกภาคส่วนนะครับจนเกินกว่าจะควบคุมนะไปภาคของวงภาคของแบงค์นะครับสุดท้ายก็ต้องมาอุ้มนะเพื่อไม่ให้วิกฤตนี้เนี่ยมันลุกลามนะครับแต่ของจีนเนี่ยจีนเป็นคนที่ค่อยๆกระชับนโยบายให้มันตึงเครียดเองนะครับเช่นลดการปล่อยกู้แล้วก็ปล่อยเครดิตนะครับเปลี่ยนนโยบายเป็นบอกว่าบ้านไม่ใช่สินทรัพย์เก็งกำไรบ้านมีไว้อยู่นะครับและซึ่งวิกฤตอสังหาเนี่ยมันก็ลากยาวมาหลายปีนะจะเห็นภาพว่ารัฐบาลจีนเนี่ยก็มีการค่อยๆกระชับค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วก็ลดกระเพื่อมนะครับแรงกระเพื่อมเข้าไปในผังภาคการเงินมีการปล่อยสภาพคล่องนะครับให้กับทางแบงค์นะฮะเพื่อยืดหยุ่นนะครับจนสุดท้ายเนี่ยคิดว่าน่าจะมั่นใจแล้วว่าการล้มละลายของทำอสังหาเนี่ยน่าจะควบคุมได้นะครับไม่กระทบลุกลามไปยังภาค sector ของธนาคารหรือว่าภาค sector อื่นก็จึงปล่อยให้ล้มแต่จะเห็นไหมครับว่าอยู่ดีๆไม่ได้ปล่อยล้มแต่แรกนะมีการแบบว่ายื้อๆยังๆนะครับควบคุมความเสี่ยงการกระจายไปมาหลายปีเลยทีเดียวสิ่งที่แตกต่างอันนี้คือว่าเรื่องของวิกฤตซับไพรม์ในอเมริกานี่นะครับมันค่อนข้างใหญ่มากๆอันนั้นเนี่ยลุกลามไปถึงภาคของยุโรปด้วยเกิดเป็นวิกฤตหนี้ในยุโรปต่อมาจากนั้นนะครับแต่จีนเนี่ยยังอยู่ในประเทศนะแล้วก็ยังอยู่จุดที่แบบว่าเลือกที่จะเจาะฟองสบู่อันนี้เองนะนั้นการปล่อยล้มครั้งนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้เกิดวิกฤตหนักๆนะครับเหมือนที่เกิดขึ้นกับซับไพรม์นะที่ ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยค่อนข้างกังวลก็เป็นไปได้นะครับและก็แน่นอนนะครับว่าการแก้ไขปัญหาของอเมริกาที่ออกมาอุ้มเนี่ยนะครับมันเกิดภาระหนี้นะที่ก็ยังลากยาวมาถึงปัจจุบันนี้ด้วยนะครับแต่การที่จีนเนี่ยปล่อยให้ล้มเลยเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยมันก็ไม่ได้ทำให้รัฐบาลมีหนี้ที่สูงขึ้นนะก็เรียกว่าเจ็บแต่จบนะครับแล้วก็ไปกันต่อนี่อาจจะดีกว่าก็ได้ครับซึ่งแน่นอนว่าอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเป็นภาคที่สัดส่วนต่อเศรษฐกิจค่อนข้างเยอะนะครับแต่จีนเนี่ยก็ไม่ได้แยแสแต่อย่างใดนะก็เรียกว่าทิ้งอสังหาไว้ข้างหลังนะครับแล้วก็ทำการ double down นะมาทุ่มหนักในฝั่งของ manufacturing หรือภาคการผลิตแทนครับแล้วก็ล่าสุดนี่นะครับตัว factory activity นะครับตัวเลขเรื่องของโรงงานนี่นะก็เรียกว่ากลับเป็นบวกนะครับครั้งแรกขยายตัวครั้งแรกในรอบหกเดือนเลยทีเดียวก็เป็นสัญญาณในภาคการผลิตของจีนที่ดูดีขึ้นนะครับก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่จีนตกต่ำลงไปนี่นะฮะนี่ถือว่า bottom หรือว่าถึงจุดก้นแล้วหรือยังนะเพราะว่าการสำรวจจากทางบลูมเบิร์กก็ชี้ว่าหนึ่งในสามของนักลงทุนเนี่ยก็มองหุ้นจีนที่ดิ่งลงไปเนี่ยเป็นจุดต่ำสุดนะครับอาจเป็นโอกาสทองในการช้อนซื้อในปีนี้ก็ได้ครับก็ต้องจับตาดูตอนต่อไปนะครับว่าเศรษฐกิจจีนเนี่ยจะกลับมาอย่างไรนะในขณะที่ภาคอสังหาเนี่ยนะครับยังซบเซาอยู่แบบนี้อยู่นะจากไปกระตุ้นในฝั่งของ manufacturing ค่าการผลิตส่งออกเนี่ยนะครับจะเติบโตได้ไหมอย่างไรจะทดแทนอันเดิมได้ไหมหรือว่า จะแบกได้ไหมนั่นเองนะครับแต่แล้วแต่ตอนนี้เนี่ยหุ้นจีนเนี่ยราคาค่อนข้างถูกนะ พี อี ดี ปันผลค่อนข้างดีเลยนะครับแต่นักลงทุนเนี่ยก็ลองไปทำการบ้านมาน่าจะมีโอกาสไม่มากก็น้อยนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Property Expert Live ด้วยนะครับแล้วฝากกดไลค์ช่องนี้ให้ถึงหนึ่งล้าน sub ไปเลยนะฮะสำหรับใครที่อยากฟังความรู้ข้อมูลเชิงลึกนะครับผมมีสัมมนาชื่อว่ามั่งคั่งด้วยอสังหาโดยใช้ระบบการเงินสำหรับคนที่ไม่ชอบเสี่ยงนะเป็นสัมมนาอสังหาริมทรัพย์นะครับถ้าใครชอบลงทุนอสังหาริมทรัพย์อยากจะลงทุนมีเครดิตที่ดีอยากจะมาปล่อยอสังหาให้เช่าราคาเติบโตขึ้นต่อเนื่องนี่นะครับต้องห้ามพลาดสัปดาห์นี้ครับแอดตามที่แอดคิม Property Live นี่เลยครับซึ่งสัปดาห์นี้มีแขกรับเชิญพิเศษเข้ามาเป็น speaker ด้วยนะครับห้ามพลาดครับสุดท้ายทีด้านกว่าก็ด้วยก่อนเจอคลิปหน้าสวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับ เพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน สี่ ประเภทด้วยกันนะครับ คือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิต สร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อสองนะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับสามนะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะแอดไลน์มาได้ที่ แอท คิม Property Live นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ